ใกล้วันสงกรานต์แล้วคุณแม่พาน้องซูกัสมาทำสีผม สีผมมีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคนไม่รู้จะทำสีไหนดีอะแล้วทุกคนอยากทำผมสีอะไรมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะเรามาดูกันว่าน้องซูกัสจะทำผมสีอะไรทำผมสีของทางร้านนะคะเราจะใช้สีแบบออร์แกนิกซึ่งไม่มีสารเคมีข้อดีคือการปลอดภัยและทำให้ผมของน้องไม่เสียเหมือนผู้ใหญ่แต่ว่าจะติดทนไม่นานเท่าของผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนสระผมบ่อยๆสีผมก็จะ fade ออกเองซูกัสเลือกทำผมสีแบบไฮไลท์เราต้องแบ่งผมเป็น6ช่อเพื่อฟอกสีผม และเราจะต้องฟอกสีผม3รอบนะคะ ทุกคนฟอกสีผมเพื่อลงสีผมจะได้เป็นสีที่เราต้องการฟอกสีผมออกแล้วผมเราจะเป็นสีทองก่อนนะคะวันนี้จะทำสีผม4ชั่วโมงนะคะ ทุกคนน้องซูกัสก็หิวแล้วค่ะคุณแม่ขนมปังหมี่ไปก่อนนะคะ น้องซูกัสตอนนี้น้องซูกัสกำลังฟอกสีผมเป็นครั้งที่3รอบสุดท้ายแล้วน้องซูกัสบอกสู้ๆค่ะพี่ๆถึงเวลาแล้วที่เราไปล้างสีผมที่ฟอกก่อนฟอกผมสีครั้งสุดท้ายสีผมน้องซูกัสเริ่มเป็นสีทองอ่อนแล้วนะคะ ทุกคนสีฟอกผมสีทองก็สวยเหมือนกันนะคะ สีทองอ่อนทำสีผมแล้วสีไฮไลท์ก็จะทั่วผมแบบนี้เลยสีไฮไลท์สีแรกที่เราทำก็คือสีชมพูสีผมสีชมพูน้องซูกัสเลือกเองนะคะ ทุกคนเราจะลงสีผมสีชมพูจากปลายแล้วก็ไล่ไปข้างบนนะคะ ว้าวสีผมสีชมพูสวยมากเลยปลายสีผมที่น้องซูกัสเลือกก็คือสีม่วงน้องซูกัสเลือกสีผมไฮไลท์ทั้งหมด3สีเรามาดูกันว่าอีกสีหนึ่งที่น้องซูกัสเลือกคือสีอะไรลงสีผมครบแล้วเราก็ต้องรอก่อนนะคะ ทุกคนน้องซูกัสก็วาดรูปรอนะคะพอถึงเวลาแล้วเราก็แกะสีผมกันนะคะ ทุกคนแล้วก็ล้างสีผม แล้วเราก็มาไดร์ผมให้แห้งกันเลย ออกมาจะเป็นแบบไหนนะคุณแม่ตื่นเต้นมากๆคนซูกัสทำผมสีเสร็จแล้วสีผมไฮไลท์ที่น้องซูกัสเลือก3สีคือสีชมพูสีม่วงแล้วก็สีฟ้า สีผมสวยถูกใจน้องซูกัสซูกัสชอบมากๆเลยเพราะว่าเหมือนสีผมของโพนี่แล้วทุกคนชอบสีผมของน้องซูกัสหรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์นี่นะสงกรานต์ปีนี้น้องซูกัสตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้เล่นน้ำถ้าใครเจอน้องซูกัสเรามาเล่นน้ำด้วยกันนะดีต้องสนุกมากๆแน่ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบายทุกคนคุณแม่เจอพี่แป้งzbingz พี่แป้งยังเป็นขวัญใจของน้องซูกัสและยังเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยด้วยนะทุกคน น้องซูกัสก็ยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าน้องซูกัสจะเจอพี่แป้งเรามาดูกันนะคะ ถ้าน้องซูกัสจะเจอพี่แป้งแล้วน้องซูกัสจะทำยังไงไปดูกันเลย
จะอุ้มมา คือครับพี่แป้งมาขอถ่ายรูปหน่อย มาดู
น้องซูกัสเจอพี่แป้งในใจของน้องซูกัสก็มีแต่พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง ว้าว น้องซูกัสใจฟูมากๆเลยนะคะทุกคนน้องซูกัสเขินพี่แป้งมากๆไม่กล้าสบตาแล้วก็ไม่กล้ากระดุกกระดิกเลยนะคะทุกคนแข็งเป็นหินเลย พี่แป้งใจดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาถ่ายรูปกับซูกัส
น้องซูกัสเจอพี่แป้งแล้วรู้สึกยังไงคะ ดีใจแต่หนูอึ้งไหมคะเมื่อกี้
ช็อกแบบนี้
หนูช็อกใช่ไหม
ช็อกดูแป้งทุกวันจนช็อกนะครับ
คุณแม่เห็นน้องซูกัสอึ้งแล้วทุกคน ซูกัสอึ้งใช่ไหมเมื่อกี้
ช็อกใช่ไหม
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่คุณแม่เห็นน้องซูกัสดีใจและก็เขินมากๆน้องซูกัสชอบพี่แป้งแล้วก็ดูพี่แป้งทุกวันเลยคุณแม่ถามน้องซูกัสว่าทำไมไม่กล้าสบตาพี่แป้งล่ะคะน้องซูกัสบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณแม่ว่าหนูจะได้เจอพี่แป้งตอนนั้นหนูกำลังอึ้งอยู่แล้วก็ทำตัวไม่ถูกเลย แล้วทุกคนคิดว่าน้องซูกั ก็ถ้าเจอพี่แป้งตัวจริงหรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนกดติดตามกดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบายวันนี้สุกัสจะทำผมแบบพี่เก๋ไก่ไปเล่นน้ำวันสงกรานต์ ขั้นตอนแรกเราหวีผมแล้วก็แบ่งผมให้เท่ากันแล้วเราก็มัดจุกไว้สองข้างให้เท่ากันนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยหลังจากนั้นเราจะเปียผมทีละจุกนะคะ ทุกคนคุณแม่จะทำข้างนี้ก่อนแม่จะแบ่งผมให้เล็กลงไปอีกนะคะเพื่อจะได้มีเปียหลายๆเปียเลยที่เราจะถักก็คือเปีย3แถวนะคะ ทุกคนสลับกันไปมาแล้วก็ง่ายมากเลยนะคะ ในการถักที่หนึ่งเราทำเสร็จแล้วนะคะเราไปต่อเปียที่สองเปียที่สองก็ทำแบบเดิมนะคะ ทุกคนสลับไปมาสีผมของน้องซูกัสพอถักเปียสลับไปมาก็สวยนะคะ ทุกคนผมของน้องซูกัสยาวนะคะ ทุกคนเราต้องใช้เวลาในการถักและเราก็ถักเปียสองข้างเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนสวยมากไปดูข้างบนผมนะคะสีผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันสีผมของน้องซูกัสที่ไฮไลท์ออกมานะคะสวยมากเลยนะคะ ทุกคนจากมุมข้างบนก็จะเป็นสีแบบนี้เลยและเราก็มาติดกิ๊บกันเลยดีกว่ากิ๊บที่คุณแม่เลือกคือกิ๊บดาวใหญ่เราจะสลับสีให้ติดทั่วหัวเลยนะคะ ทุกคนกิ๊บดาวติดทั่วหัวแล้วนะคะ ทุกคนสีสันสวยสดใสมากๆแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะทำรูปหัวใจนะคะตรงหน้าผากของน้องซูกัสเลยจะทำรูปหัวใจแบบพี่เก๋ไก่นะคะทุกคนค่อยๆเอาผมปลอยหน้ามาของน้องซูกัสนะคะออกมาทีละข้างนะคะแล้วเราก็ทาแยตรงปลอยผมนะคะเพื่อให้ผมมาเข้าหากันเป็นรูปหัวใจเราทำทีละข้างก่อนนะแล้วก็ทำรูปหัวใจเสร็จแล้วนะคะทุกคนสวยไหมคะ
Wow.
เรามาใส่แว่นกันน้ำเล่นสงกรานต์กันสงกรานต์ใส่แว่นกันน้ำเท่มากเลยนะคะทุกคนและก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปืนฉีดน้ำ เราก็แต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเราพร้อมแล้วนะคะที่จะไปเล่นสงกรานต์ในปีนี้สงกรานต์ 2567 แล้วทุกคนอ่ะชอบลุคที่น้องซูกัสแต่งไปเล่นสงกรานต์หรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบาย
คิดเลย เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
เขาไปเซเว่นนี่นะ
วันนี้มาสงกรานต์นะ
อุ้ยใครจะมาป่า
เดี๋ยวก็โดนสาดน้ำหรอก
ไม่มีหรอก
เอ้า
ไร้สาระมาก
เดี๋ยวโดนปากป้าเราไม่เชื่ออีก เอ้าเตือนไม่ฟังเอ้า เอา โอ้โดนแน่ๆเลย มาละมาละ เป็นไง พูดให้ฟัง <laughs> พูดไม่ฟังไง
โอ้ก็บอกว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นน่ะ
โอ้ นี่ไปตกถุงแป้งที่ไหนเนี่ย นะโปรแกรส
ก็บอกเราไม่เล่นเมื่อกี้ สาดเต็มหน้าเลยอ่ะ
บอกแล้วไม่ฟังไง
ดูดิ
โปรแกรสอึ้งนะโปรแกรสช็อกเลย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจ
โปรแกรสช็อกเลยโปรแกรส
เมื่อกี้กลับบ้านแทบไม่ทันอ่ะทุกคนเพราะว่าหลงทางมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ไปละไปละ
วันนี้จะมารีวิวควันหลงวันสงกรานต์ ธีมวันสงกรานต์พี่พบกับเตตัสแต่งเป็นปิกาจู พี่ภูมิแต่งเป็นสิงโต พี่แพรก็ใส่ชุดเป็นลายดอกนะคะทุกคน พี่ซีนก็มาเล่นด้วยนะ น้องสุดกันก็แต่งตัวเป็นไดโนเสาร์เรานั่งรถมาเล่นนะคะ ทุกคนแต่ก็ถึงโรงน้ำแข็งโอ้สาดน้ำเย็นมาก พี่ซีนลงไปเต้นโดนสาดน้ำแข็งใส่เลยฮ่าฮ่าเราก็เตรียมน้ำที่จะเล่นแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วย น้ำแข็งสี่ก้อนแบบจัดเต็มเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราโดนสาดสองข้างฝั่งทางเลยนะคะ ซ้ายและก็ขวา เรานั่งรถเล่นวันสงกรานต์รอบนอกแถวพระราม2นะคะทุกคน มีคนมาเล่นน้ำสงกรานต์เยอะมากเลย คนเยอะมากเลยพี่แพรกับพี่ภูมิสู้ไหมคะ คนน้องเตรียมน้ำรอเลยนะคะมาสาดน้ำคนเดียวก็ได้ ทุกคนน้องก็ปืนฉีดน้ำแต่เราสาดน้ำใส่เลย เราก็จอดรถแบบสาดน้ำใส่กันเลยนะคะ ทุกคนดูที่ใครจะชนะ สาดน้ำสู้กันไม่ถอยเลยนะคะทุกคน
วันนี้วันเล่นน้ำวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเพื่อนๆออกมาเล่นน้ำเยอะกันมาก เราสาดน้ำเย็นไปนะคะ ทุกคนบอกว่าเย็นมากๆเลย พี่ภูมิกับพี่แพรก็โดนปะแป้งด้วย เรามัวแต่สาดน้ำกันอยู่นะคะ ทุกคนเราเลยพี่เป๊กกับพี่ซีนอยู่ข้างล่างยังไม่ได้ขึ้นรถเลย พี่เป๊กกับพี่ซีนโดนปะแป้งอยู่นะคะทุกคน มีปาร์ตี้โฟมด้วยนะน่าเล่นมากๆเลย คุณแม่กับน้องสุกัสก็สู้ๆนะคะ ทุกคน น้องสุกัสบอกคุณแม่ค่ะสุกัสเริ่มหนาวแล้วค่ะ น้องสุกัสก็มาขอกอดคุณแม่นะคะเพราะน้องสุกัสเริ่มหนาวแล้ว
เราขับรถเล่นสงกรานต์มาเรื่อยๆน้ำเราก็เริ่มหมดแล้วนะคะทุกคนเราต้องกลับก่อน เราเล่นน้ำเสร็จแล้วตอนนี้เราหิวมากๆเลยนะคะ ทุกคน น้องสุกัสก็ขอกินน้ำหวานเติมพลังก่อนนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนล่ะสงกรานต์ปีนี้เล่นกันที่ไหนบ้างมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ชอบหรือว่าสนุกกันหรือเปล่า ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบาย